ทุกคนคิดเห็นยังไงกับโทคีที่อยู่ตรงหน้าปกของล็อบบี้ผมบ้างครับ <laughs> มีใครไม่ได้โทคีบ้างยกมือหน่อยครับผมยังไม่ได้เลย โอเคครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่ผมนิคุง Channel กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมนิคุงเอง วันนี้ผมจะมาเล่นบัวไข่อีกแล้วนะผม <coughs> ก่อนอื่นเลยเนี่ย ต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะครับ เพราะว่าไอคลิปที่ผมจะตัดอะแม่งหายเว้ย ไอคลิป40 นาทีที่ผมบอกไปในชุมชนอะมันหาย คือแบบโอ้ก็ต้องมานั่งอัดใหม่ แต่จริงๆนะผมก็รู้สึกดีนะที่คลิปมันหายไปเพราะว่าคลิปมันเผามากเลยแล้วแบบ40 กว่านาทีอะให้ผมตัดยังไงวะผมก็เลยบอกอ่ะอัดใหม่แม่งจบ ก็เลยนี่นะได้ออกมาเป็นคลิปนี้นี่เองใช่ไหมโทคิยี่น่ารัก ก็ตู้ที่แล้วโทคินะครับผมโทคิกับใครคนนางิสะใช่ผมได้ทั้งคู่มานะผมซึ่งตู้นี้เป็นของโคยุกินะโคยุกิกับชิโรโกะรีรัน อันนี้ชิโรโกะรีรันมาเอ้ยแต่ว่าไปพูดถึงโคยุกิมีใครหลุด rate ตู้นี้บ้างเนี่ยได้ไหมเนี่ยเอ้าอย่านิ่งดิฮะโคยุกิไม่ limited เลยเนี่ยว้าวพวกนี้ก็สุ่มได้ปกตินะผมอ่ะพูดถึงตู้เสร็จแล้ว ต่อไปเราไปเรื่องอีเวนต์กันดีกว่า อีเวนต์นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะอธิบายมันได้หรือเปล่า แต่ถ้าผม
これが最後の戦いですよ、
จะอธิบายตามที่ผมเข้าใจแล้วกัน
先生。
ก็อีเวนต์นี้มันเกี่ยวกับการตีกับชิโรโกะอนูบิสปะ เพราะว่านางอยู่เกมมันเทีย
ナラムシンの玉座に侵入しました。
ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนขออภัยนะผม เพราะว่าผมเน้นเกมเร็วอ่ะ 29% ละเหลือ800,000 ล้าน <laughs> ไอการต่อสู้หนึ่งครั้งนี่ต้องใช้ตั๋วทั้งหมด10 ใบนะผม ซึ่งผมมีแค่5 ใบผมเลยไม่สามารถตีให้ทุกคนดูได้นะผม ขออภัยด้วยนะผม
ついにここまで来ました。
เอ้ยผมซื้อได้ปะ
こちらで物資を補給していってください。
อีก5 ใบ อุ้ย ซื้อได้8 ใบเลยแฮะ5 ใบพอ
こちらですね、先生。
เอ๊
最後までサポートします。
เอ้ย ปากไม่ขยับอ่ะ แสดงว่าน่าจะเป็นเฉพาะของอีเวนต์
これが最後の戦いです。
เดี๋ยวผมดูก่อน เพราะว่ามันอัปเดตมาใหม่คือปากน้องอารุณะจะขยับนะผม เดี๋ยวให้ผมไปดูมานะ ไหนสิ
さあ、お仕事を始める時間です。
นี่ไงขยับจริงด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์ต่อนะครับผม
ついにここまで来ました。これが最後の決戦です。
เดี๋ยวผมตี ระดับ
頑張りましょう、
hardcore ให้ดูแล้วกันเพราะว่า
先生。
Extreme ผมใช้3ใช้หมดทีมเลย ลงหมดหน้าปัดจริงนะครับผม เอา ตัวละครไม่โหลด ซึ่งชิโรโกะเป็นกระสุนฟ้านะครับผม
ナラムシンの玉座に侵入しました。
เพื่อความมั่นใจ ไม่มีสีเกราะอะ ไม่มีสีเกราะใช่ป่ะเมื่อกี้ แล้วผมเอาฟ้าไปตีทำไมวะไหนลองให้ AI มันจัดดิ ถ้า AI หยิบกระสุนอื่นมาแสดงว่านางไม่มีไทยเกราะที่เฉพาะเจาะจงนะผม ไหนดิ เนี่ยก็หยิบแดงมานี่เอ้ยก็หยิบฟ้ามานี่หว่า เปลี่ยน สงสัยผมตาบอดสีแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวผลของการเพิ่งไปเล่นน้ำมานะผมก็ผมไปเล่นน้ำวันเกิดรุ่นน้องมานะผมก็เขานัดกันที่สระว่ายน้ำก็เลยแบบเอ๊ะไหนไหนไหนละลงไปเล่นเลยกัน ผลกลับมาบ้านนะผมตะคริวไม่ใช่ตะคริวคอลีนกัดผมแบบหนักมาก มันกัดผมแบบ มันกัดตรงแบบ หนังตาชั้นล่างของทั้งสองข้างเลยแล้วก็ปลายคิ้ว แล้วก็ตรง ไอ้ตรงแถวๆหน้าอกนะผมมันแบบมันรู้สึกแสบๆคันๆน่ะแต่มันรู้สึกแสบมากกว่าคันนะผม โอเคเดี๋ยวก่อนเล่าเรื่องเดี๋ยวขอตีทุกคนดูก่อน เอาใครดีวากาโมะหรือฮารุนะวากาโมะดีกว่าเพราะว่า เจาะจง วากาโมะเจาะจงที่ตัวเป้าหมายเดียวนะผม โอเค let's go hardcore ก็อันนี้ผมเน้นตีไปนะผมเอาเอลิกมาของตัวละครมาก็ออกแค่นั้นเอง ซึ่งจริงๆมัน stack ได้40ใบนะผม ก็หมายความว่าเราตีได้ทั้งหมด4ครั้งถ้าเราตีรวดเดียวชนะนะ แต่ถ้าเกิดเราตีครั้งเดียวแล้วไม่ผ่านเนี่ยมันก็ต้องใช้อีกมันก็ต้องใช้เพิ่มอีกใบหนึ่งนะผม ไม่ใช้10ใบนะ <coughs> เรามาดูวิดีโอเปิดตัวดีกว่า โหลดนานหน่อย
まだまだ足りません。これはいかが？
เอาละ ฮิโรโกะอนุบิส
目標を識別。
อันนี้ต้องผมแนะนำว่าควรเอาตัวละครที่ถนัดในหลายๆสถานการณ์นะผม
システムの箱を確認。対応レベルを最大に設定します。先生、
เนี่ย อันนี้อันที่ทุกคนเห็นเนี่ย
相手のシステムの箱に注意してください。
แบบอันนี้คือในตัวอาคารนะผมแต่ไอบอสตัวข้างหลังเนี่ย มันจะเปลี่ยนฉากให้เราเว้ยแล้วบางทีแบบตัวละครที่ผมเอามาเนี่ยมันไม่น่าเขียวแบบนี้ทุกด่านนะผมมันที่แบบเปลี่ยนแบบอะไรวะ ในที่โล่งบ้างในไอหาเหวอะไรทั้งหลายแหล่นะผม ซึ่งเอาจริงผมว่าควรเอาหลายๆหลายๆความสามารถนะ
ここを少し補強しておきましょう。
ถนัดหลายๆจุด
準備は万全ですから。
เฮ้ยปืนโนมิเหรอ
そっちに
私たちは負けません。
อันนี้ผมแนะนำให้เอา
迅速に
หมอฮิวหมู่มาเนาะ
制圧します。
まだじゃあ
อันนี้คือผมแนะนำนะ ถ้าใครจะเอาไปปรับใช้อย่างอื่นก็ได้นะผม
お願い。
恐縮です。
อู้ทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้วากาโบโคตรแรง
風紀委員会ありがとうございます。
会からの相手が何かをやってきそうです。
ありがとう。ありがとうございます。
โอ้อันนี้ฮออายาเนะนี่หว่า
恐縮ですわ。
อุ้ย อยู่ไม่ทันแล้วเนี่ยอาซึโกะ
迅速に
ここを少し補強しておきましょう。
นี่เป็นด่านแล้วเป็นด่านแล้วเดี๋ยวดู
準備は万端しているみたいです。
ทำไมตัวอาคารวะหรือมันเปลี่ยน แค่เฉพาะข้างเปลี่ยนแค่เฉพาะในแมปนี่หว่ามันไม่ได้บอกว่า
気をつけてください。
มันไม่ได้บอกเฉพาะตรงแบบตรงนี้เลยว่าเป็นตัวอาคารเห็นปะเนี่ยตอนนี้คือผมอยู่ตรงที่โล่งแล้ว
これはいかが？
ว้าว
大丈夫。まだいける。
戦況を確認。
แต่ผมพูดจริงๆนะผมยังไม่รู้เลยไอคนที่ใส่หน้ากากเนี่ยใคร
対応タイプを変
なら遠慮しない。
迅速に
そちらですね。
ここを少し補強しておきましょう。
制圧します。あとはお任せしますね。
ご支援に感謝します。
แต่ที่แน่ๆไม่นะ
ありがたい。
ผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะแต่ว่า
支援に感謝します。
狙われる価値がある。
ご支援に感謝します。
ผมไปเจอ spoil ในทุกที่เลยเจอ spoil ใน Twitter ในเฟซใน
ご支援に感謝します。
TikTok เต็มไปเบิดเลย
やりました、先生。
เย้ อีก45วิโอ้ยเพชรขอดิเนี่ยขอได้ปะ
勝った。
อยากได้เหลือเกินเมื่อกี้ อู้ <laughs> สูงลิฟเลย ได้เอลิกมาใครมาบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวสิ โอ้ของมันเยอะเหลือเกิน เอลิกมาใครบ้าง โอ้ยมีแต่ตัวมีแล้ววะอะไรวะ อาจริงนะผมว่าถ้าเกิดเล่นด่านนี้บ่อยๆนะผมว่ามีสิทธิ์ได้แบบเอลิกมาของตัวละครที่เรายังไม่มีนะผม จริงผมได้มาตัวละครที่ผมไม่มีนี่เยอะมากเลยนะ
奈良無心の玉座に侵入しました。
โอเค เฮ้ยคือเรื่องคืนเรื่องไม่น้อย เดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมมีเอลิกมาของใครบ้างนะตัวที่ผมยังไม่มี เลื่อน เอ้าไม่ได้แฮกออลนี่ว่าก็ว่าทำไมเปิดมาของมียูเลย ของโมเอะมีเท่าไหร่มี4มียูมี3เนี่ยเห็นไหมไอพวกนี้คือผมไม่ได้ไปหามานะคือไอแจกจากอีเวนต์นี้แหละ <laughs> มิยาโกะ โอ้สักศูนย์ ผมไม่มี SRT สักคนเลยเนี่ย คณะก็0ไอชุนไม่มีมิซากิมี1ยูริมี1ซาริมี1โอ้ อิบิกิมี6ฮีโร่50อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้คือของอีเวนต์ไออะไรวะอีเวนต์กีฬาสีอันนี้คือผมไปเหมามา มิโคยุกิ0ออกให้ออกให้ป๋าเหอะอยากได้ ละ เสียงภาคน่ารักมาก อ๋อไม่ถนัดที่โล่งซะด้วยเอ้ยแต่ถนัดในตัวอาคารนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ นี่ตึกเนี่ยอาคารปะ กูชักเริ่มหลงละ อุตฮะชุดกีฬาสีเอ้ยเชียร์ลีดเดอร์ดิ มีศูนย์อลิสมี <laughs> อลิสมีหนึ่ง นนมีชุดว่ายน้ำศูนย์เทริกาปีใหม่ศูนย์ เมกุศูนย์ แย่ละไม่ได้แลก เซนัสหนึ่ง เนี่ยเอาจริงอะ ไอพวกเนี้ยผมไม่ได้หานะเอ้ยหนังสือมี50ไอ้จากอีเวนต์อะไรว่า จำไม่ได้ช่างมันเถอะ นี่ซากุระกูมีหนึ่ง ทำไมท่านไม่ออกให้ผม ผมทำอะไรผิด ต้องเข้าพิธีล้างบาป โอ้คนของนี่คนของเฮเคียโคคาเพียบเลยไคเดะ ซึคุโยะ โมริ แล้วก็วากาโมชุดว่ายน้ำ ทำไมตัวที่บอก ควรจะเป็นตัวมิกะก็ไม่ได้อะเศร้าแต่ผมมีนางอีสา จริงๆถ้าเกิดผมได้ทั้งมิกะทั้งนางอีสานะแบบโอ้โหผมดีใจมากเลยนางอีสาอยู่ไหนวะ นางอีสา นางอีสาหาย ไล่ดูที่ว่าบรรทัดเลย เฮ้ยนางอีสากูปั้นไว้เวล70กว่าไม่เหรอวะ อ๋อนี่หมวด80นี่เดี๋ยว75ปั้นไม่สุดนะผม ยังหาของปั้นไม่ได้เลยออกพร้อมกับโทคิอ่ะ แล้วแบบผมต้องหาของปั้นโทคิก่อนแล้วพอนางยีซาออกผมหาของปั้นไม่ทันด้วย โทคิ เนี่ย นี่ <laughs> ไอ้ไข่นี่หาจากไหน ซื้อได้ไหม ผมแบบผมเป็นพวกแบบปั้นรวดเดียวให้เต็มให้เต็มเลย ถ้าก็ว่าผมต้องหาไอ้ไข่ไปเนี้ยอีกทั้งหมด16ก้อนเลยเพราะว่าเนี่ยมันใช้เหมือนกันนะผม โอเคผมต้องหา ซึ่งมันน่าปวดหัว ในคาเฟ่มีอะไรใหม่ ผมจำได้ว่าผมมีตู้ไอ้นี่ของโคยุกิอยู่มั้งเพราะว่าไอ้พวกตู้แบบตู้คีบแบบพวกของเล่นอะไรพวกเนี้ยผมมีเยอะเนี่ย ไม่รู้นะว่าย่อยไปหมดหรือยัง ย่อยไปทำเฟอร์นิเจอร์อื่น เฮ้ยมันร้อน ร้อนเหลือเกิน โอเค เป่าเอามาเป่าร่างกายบ้าง แต่ได้ผมพูดจริงๆนะผมใช้ LD แล้วรู้สึกว่าแบบโน้ตบุ๊กมันร้อนมากเลย อันนี้น่าจะกดได้แล้ว อันเนี้ยกดได้แล้ว เอา ในนี้ใส่กดไม่ได้ เอา
どうして誰も光学迷彩下着を必要としないのだろう。
ทำไมบางคนกดได้บางคนกดไม่ได้วะ ทั้งที่ฮีน่ากับอุตาฮะผมก็ไอ้นี่ไปแล้วนะ
昼寝したいけど。
เนี่ยผมก็เคยกดไปแล้วแต่ทำไม ตอนนี้นางกดได้
美食への道のりはやはり。
เดี๋ยวเราคดูนะดิ เนี่ยกดได้ว้า ชักเริ่มงง เรามาดูตู้คีบดีกว่า
かわいいもの。
เดี๋ยวผมหาทีละโซนเลย เกิดอีเวอร์จิว
美味しい。それは尊いものですわね。
โอ้ยเรียนเฟอร์นิเจอร์แล้วแบบกระตุกเหลือเกิน อู้ สลับ sister ทั้งสาม
何か修理が必要なものは
แต่ผมมีอยู่คนเดียว
ないのかな。
美食への道のりはやはり険しいものですわね。
นี่ไงตู้คีบ ใช่ไหมนี่จริงด้วย ลืมเอามาวางได้ยังไง เอามาวางเดี๋ยวนี้เป็นตาบาปถึงจะไม่มีที่วาง ถึงจะไม่มีที่วางกูต้องหาที่วางให้ได้ นี่ที่จำได้คาเฟ่กูไม่เคย เรียบขนาดนี้นะ ทุกคนลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมที่คาเฟ่แบบรกชิบหายเลย
何か修理が必要なものはないのかな。
นี่ได้ตู้คีบของคุยุกิมาแล้ว อาจริงนะพวกเฟอร์นิเจอร์เก่าๆเขาจะเอามาใช้กับพวกแบบ NPC ตัวเอ้ย NPC นักเรียนใหม่ๆนะครับผม
何か修理が必要。
ให้ผมพูดจริงๆนะผมว่า นักเรียนคนใหม่ที่จะมาถึงเนี่ยผมว่าไอ้นี่แหละผมว่าผมมีเฟอร์นิเจอร์ครบแล้วแหละ ไม่รู้นะในความคิดของผม แหม ผมไม่ใช่พวกอ่านเนื้อเรื่องนะไม่ใช่หรอกอ่านญี่ปุ่นไม่ออกแล้วแบบ ผมเป็นแบบสาย gameplay แล้วแบบเกมเร็วอะ แล้วไข่อะไรวะในนี้มันมีอะไรทำไมกูยังไม่ได้กดไข่เหรอ
ゆっくりしててもいいよね。
อ่ะ เนี่ยนางอีสายูนี่กดไม่ได้ อ๋อ <laughs> ลืมบากาโบ <laughs> ลืมหล่อนได้ไงวะ
究極の味を追
เนี่ยก็ไอ้นะชั้นหนังสือเนี่ยต้องมีบางคนที่ชอบแหละ อยู่คนนึงอ่ะน้องอุยอ่ะคนนึงละที่ผมว่าผมเดานะว่าต้องชอบ โอเค เอาจริงนะถ้าโคยุกิผมพลาดนะผมไม่ให้อภัยตัวเองเลยไม่สิ ถ้าโคยุกิพลาดไม่อะไรยังมีลิโอยังเหลือลิโออีกคนนึง ไม่อะไรผมถ้าถึงผมจะพลาดโคยุกินะ
うーん、雨降るの。
ถ้าเกิดโคยุกิไปหลุดตู้ลิโอผมโคตรโกรธเลยเว้ย โกรธพอๆกับตอนที่ผมได้วากาโมะในชุดในตู้มิกา เฮ้ยจะได้วากาโมะอยู่จะได้มิกาอยู่แล้ววากาโมะหลุด
暇だなあ。
แบบเศร้าเลย เอลิกมา
いつから来
ました。
ไม่รู้จะปั้นใคร ผมเป็นพวกประเภทแบบเป็นเงี้ยตามข้อสายกรอกหม้อ ไม่รู้จะปั้นใครไป หลักๆที่ผมปั้นก็จะมียูกะกับโนอาเนี่ยแหละ เนี่ย ตันหมดแล้ว ส่วนยูกะก็ตันหมดกัน แต่นะฮารุนะ ขาดของนี่ของเที่ยว6ขาดอะไรอีกอะ อ่ะเอ้า tier 5กับ tier 7แม่งคล้ายๆกันเลย จำไว้นะครับเกมนี้เราไม่จำเป็นต้องเน้นตัวละครที่ติด meta นะหรือ top meta เราเน้นที่แรงอวย
うん、よし。今日。
แหล่งฟาร์มเพชรผมหมดแล้วอ่ะ ด่าน hard เล่นหมดแล้ว ไม่รู้จะเล่นที่ไหนเลย ก่อนแล้วเหรอ เดี๋ยวค่อย
ドンドン。
PVP ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วอะรอมันรีอย่างเดียวดีกว่าว่าจะรีตอนไหนวะ วันที่5เหรอ5 เมษา ใช่ป่ะเพราะปกติญี่ปุ่นเขาเอาเดือนขึ้นก่อน ไม่รู้สิจากการคาดเดา อย่าเชื่อผมมาก
ドンドン。
แล้วก็ไอ้นี่ก็มาแล้วไอ้เขาเรียกอะไรวะ ไม่รู้แต่ที่แน่ๆผมชอบไอ้ด่านนี้มากเลย เนี่ยไอ้ตัวตลกเนี่ย เหมือนแบบเหมือนมันมาเป็น dummy ให้มากกว่ามาแบบเป็น dummy test damage อะ แม่งทำ damage ใส่นักเรียนกลับก็ไม่ได้ มาเป็นหุ่นซ้อมอะ มาเป็นคู่ซ้อม มาเป็น dummy ยิงปืน เดี๋ยวกวาดล้างให้ AP หมดเลยแล้วกัน วันนี้มาสั้นๆ โป๊ะโจชิงชึง ปัง complete กดรัวๆเลยอะ ฟังเสียงเมาส์นี่สิ อ้าวหมดแล้ว
ドンドン。あ、さあ、お仕事を始める時間です。
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮาโลอารุณะเปลี่ยนสีด้วยเหรอ
ここで先生のさまざまなお仕事を始めることができます。
อ้าว เอ้ยเปลี่ยนสีหน่อยสินี่ไง
にっくん先生、ご希望のお仕事を選んでください。私が隣で手伝います。
นี่เปลี่ยนสีด้วย แต่รออารุณะร่างอนุบิสอยู่นะ รออารุณะร่างมืดอยู่นะ สำหรับใครที่อยากแอดเพื่อนผมนะ นี่ อ่ะขยายให้ โอเค นี่นะครับโค้ดสำหรับแอดเพื่อน ทันเปล่า แคปไว้นะ โอเค แล้วเสร็จปุ๊บเปลี่ยน แต่มันก็จำได้ดิเพราะชื่อนะ ชื่อคนดัง เฮ้ยไอ้นี่เฮ้ยเปิดไงวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอยากได้อ่ะ เฮ้ยเปิดไงอ่ะแล้วไงคอมพิวทำไง ไงอ่ะอยากได้อ่ะ เนี่ยอยากได้นี้มากเลยอ่ะพื้นหลังคนสวย โอเค เลยไม่ต้องอะไรบ้าง โอเคเปลี่ยนแล้วนะ ดูไว้นะรูปโทคิ โอเค เอ้า เข้านี่ทำไมวะ อย่าจำสลับกันเด้อ อันนี้ปกโนอานะส่วน ID card เป็นนี่โทคิ แต่ว่า <laughs> เป็นโนอา เดี๋ยวผมตรวจสอบเลยให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวผมมาปิดคลิปทีหลัง โอเคนะผมเป็นไงกันบ้างครับผมชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆแล้วปรับเป็นทั้งหมดนะผมจะได้เห็นคลิปแรกก่อนใครนะผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย